สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ้งงัวนะครับ ฝูงงัวนะครับ อยู่ที่ตำบลคำพวนนะครับอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะครับผม พามาชมงัวนะครับ เป็นฝูงงัวไทยใหญ่นะครับพี่น้อง ไทยใหญ่นะครับ พามา <laughs> สอบถามแม่นะครับ แม่มาเนี่ยครับ ใกล้ๆเลยครับแม่ <laughs> แม่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวันเพ็ญ
วันเพ็ญนะครับ คุณแม่เริ่มเลี้ยงมานานยังครับ
นานแล้วประมาณ20 กว่าปี
โอ้ เมื่อก่อนทำอะไรครับแม่ก่อนจะมาเลี้ยงวัว
ก็ทำไร่อ้อย
เป็นไงครับถึงได้เปลี่ยนมาเลี้ยงวัว
ก็ อันนั้นมันต้องลงทุนแล้วก็ ผลผลิตอันนี้ก็ลงทุนเหมือนกันแต่ว่าเราสบายกว่า
อ๋อ ต่างกันไหมครับแม่
ก็ต่างกันอันนั้นเราต้องลงทุนบางทีเสียหายไปก็ไม่ได้คืน
ครับ โอกาสที่จะได้คืนก็น้อยนะครับกับไร่กับสวนเพราะว่ามันปัจจัยมันเยอะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะถ้าไม่มีน้ำก็
น้ำนะครับต้องมีน้ำดีผลผลิตดีก็ต้องไปลุ้นราคาจากพ่อค้าคนกลางอีกนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะถูกจะแพงนะครับ เพราะเรากำหนดไม่ได้นะครับ เรื่องราคา แล้ว ปรับมาเลี้ยงวัวนี่ ดีกว่าเดิมเยอะไหมครับแม่
ดีกว่าเดิมจ้ะ
<laughs> ดีนะครับวัวก็ เราตั้งราคาเองได้นะครับ
จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างการลงทุนก็ ไม่เยอะนะครับ
จ้ะ
ส่วนมากก็จะเป็น เสริมนิดหน่อยนะครับ ถ้ามีหญ้ามีอะไรก็จะสบาย
จ้ะก็ปลูกหญ้าเนเปียไว้10 กว่าไร่
ปลูก โอ้10 กว่าไร่ ทำไมถึงปลูกเนเปียครับแม่
ก็เอาไว้เสริมให้ งัวกินบ้าง
ดีกว่าใช่ไหมครับ
บางทีก็ขายไปมั่ง
อ๋อขายนี่เขาทำพันธุ์หรือว่าเอาไปให้วัวกินครับ
เอาไปให้วัว
ขายยังไงครับแม่
เขามารับเราก็ตันละ400
สับหรือว่า
เขามาทำเองเลยตัดเองสับเอง
ตัดเอง ตันละ400นะครับ
ถ้าเกิดเราเหลือจากวัวเรากินใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
ตันละ400ก็คือตัดเอาเองเลย
เขาตัดเองบดเองใส่ถุงเองเรารับตังค์อย่างเดียว
โอ้ดีนะครับ วัวกี่ตัวครับแม่
ตัวเมีย20ตัวผู้64
อ๋อตรงนี้20นะครับ แล้วก็มีตรงตัวผู้อีกนะครับ อยู่ข้างในคอกนะครับ 10 ไร่นี้พอไหมครับแม่
เหลือ
เหลือนะครับ
เหลือกินเหลือ
ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ก็ได้ขายบ้าง หน้าฝนนะได้ขายเพราะหน้าฝนจะโตไว
ครับ
หญ้านี้ได้ฝนแล้วจะโตไว
ครับ10 ไร่ก็คือ ตัวผู้เท่าไหร่นะครับ
64
64ตัวเมีย
20
20
84
84ตัวนะครับหญ้าเนเปีย10 ไร่พอกินนะครับ
จ้ะ
ส่วนตัวเมียนี่ก็มีเสริมใช่ไหมครับ
ก็เลี้ยงหญ้า
เลี้ยงหญ้า
อย่างเดียวแล้วก็พอนั้นก็เสริมหญ้าเนเปียถ้าเกิดเรามี
อ๋อก็คือปล่อยนะครับปล่อยเลี้ยงก่อนนะครับ
จ้ะปล่อยเลี้ยง
แล้วก็เสริมทีหลังนะครับ เสริมบ้างแต่ส่วนตัวผู้ก็
เลี้ยงเหมือนกัน
เนเปียหรือปล่อยเลี้ยง
เลี้ยงก็ปล่อยเลี้ยง
อ๋อปล่อยเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีเสริมบ้างนะครับ ก็ถือว่า รายได้ก็
ก็พอได้
พอได้นะครับพออยู่ได้นะครับพี่น้อง สำคัญมันได้อยู่กับครอบครัวนะแม่นะ
จ้ะ
ดีก็ไปทำงานนะครับ การดูแลแม่ดูแลยังไงครับบัว
ก็ธรรมชาติเลยไม่ได้
โอ้ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
จ้ะธรรมชาติก็ต้องดูอาการเจ็บป่วยเขามีไหมอะไรไหม
ครับ
ก็ดูเอาถ้าเกิดปกติกินยาธรรมดาก็ไม่เจ็บป่วยก็ไม่เป็นไร
ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนี้ นะครับ กินหญ้าดีนะพี่น้อง เล่มหญ้าดี
มีตัวผู้
มีไหมแม่มีเปิดราคาไหมครับ
ไม่อันนี้ไม่มี
ยังไม่มีนะครับ ตัวเมียก็ยังไม่มี
ตัวเมียไม่มีตัวผู้มี
โอ้ เดี๋ยวไปดูที่คอกนะครับตัวผู้ เดี๋ยวนี้ดูตัวเมียไปก่อนนะครับ
ตัวเมียขายไปเดินแล้วแต่ก่อนมีนะ
อ๋อ อันนี้คือรุ่นเล็กๆนี่ก็คือลูกของพ่อคุมฝูงนะครับ
จ้ะ
พ่อคุมฝูงนี่เป็นเลือดร้อยไหมครับแม่
ไม่ถึงน่าจะ80
โอ้แต่ว่าหนานะครับ
จ้ะ
หนาแข้งขาดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งตัวผู้นะครับนี่ หนานะครับพี่น้องแข้งขาดีขนาดเลี้ยงธรรมชาตินะครับ สูงใหญ่เลยนะครับนะ อันนี้ผมยืนอยู่สูงนะครับ ยาวดีนะครับพี่น้อง เป็นว่าเท่านะครับบโบดนะครับ กินหญ้าดีนะครับเนี่ย ปรับเรื่องเนื้อหนังนะครับแล้วก็โครงสร้าง ผลงานก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ป่ะแม่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่พามาเบิ่งผลงานนะครับไกลๆ สวยนะครับเนี่ย
อันนี้แม่ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้นะครับแม่เขาคือตัวนี้นะครับ ให้ลูกสวยนะครับ ยาวนะครับ เห็นในชัดว่าให้ลูกยาวนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ เรื่องย่นกับมีนะพี่น้อง มีหนานะครับ ทั้งยาวทั้งหนานะครับ มีลูกกี่รุ่นแล้วครับแม่
โอ้
รุ่นแรกไหมครับของตัวผู้ตัวนี้
สามรุ่นมาแล้วมั้ง
3 รุ่นแล้ว
เขาขายไปมั่งแล้ว
อ๋อแต่ให้ลูกสวยนะครับเนี่ย หนังหนาดีนะครับพี่น้อง ไปเลี้ยงไกลไหมครับแม่
ก็เลี้ยงเลาะทางมันไม่ไกล
อ๋อ
ทางเป็นคลองชลประทาน
ครับ มีตัวใกล้คลอดไหมครับ
ไม่มีคลอดหมดเลยอ่ะ
คลอดหมดแล้ว
จ้ะ อันนู้นแม่ไทยก็ได้ลูก
ได้ตัวผู้ตัวเมียครับแม่
ตัวเมีย รอบหลังนี้5 ตัวตัวเมียหมดเลย
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเบิ่งแม่ไทยนะครับ
แม่ไทยพ่อตัวนี้แหละ
<laughs> นี่นะครับลูก
ลูกก็อุ้ยอ่ะ
ขาวโบ๊ะเลยนะครับพี่น้อง
อันนี้ลูกไอ้โม
ให้ลูกสวยดีนะครับหนาดี
นี่ตัวนี้ เนี่ยลูกมันนี่
โอ้หญ้า พอได้เล่มนะครับ <laughs> กินหญ้าดีนะครับ
จ้ะ จ้ะ
มีโรคมีอะไรไหมครับแม่
ก็ น้อยไม่ค่อยมี
ครับ
ปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็น้อยไม่ค่อย มีแต่น้อย
ครับ
ผลกระทบน้อย
ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรไหมครับ
ฉีดยา อะไรกัน
ยาป้องกันโรคอะไรเงี้ย
อ๋อฉีดวัคซีนพอเขาคลอดลูกมาได้ อาทิตย์หนึ่งก็ฉีดวัคซีนเลยวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อย ไอ้ตัวนู้นดำ
อ๋อ
ดำเถื่อ
ทำปีกี่รอบครับแม่
ก็ถ้าเกิดเป็นตัวเมียก็ พอคลอดลูกก็สักอาทิตย์หนึ่งก็ ทำเลย ตัวเมียจะฉีดไม่ได้
อ๋อครับก็คือ
ได้ตอนคลอดลูกแล้ว
ครับ แม่เราที่ฉีดตอนคลอดลูกนะครับได้อาทิตย์2อาทิตย์นะครับก็สิฉีดนะครับ วัคซีนนะครับปากเท้าเปื่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็สิเป็นสัตว์แล้วนะครับแล้วก็อุ้มท้องนะครับ อุ้มท้องแล้วก็สิบ่ได้ฉีดนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึง อันนี้สิเป็น เชือกนะครับขึงหลอก เพราะว่างัวน่าจะเป็นลวดแล้วนะครับ พ่อกันได้นะครับพี่น้อง โอ้เลี่ยมดีนะครับ
ตัวนี้ก็ลูกเขา ลูกแม่
โอ้สวยนะครับเนี่ย ขาวดีนะครับ
แม่ทำ
คุณแม่ครับขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
089
089
905
905
4205
4205 ชื่ออะไรนะครับแม่
จ้ะ ชื่อวันเพ็ญจ้ะ
วันเพ็ญนะครับแม่วันเพ็ญนะครับ ผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยวมาเล่นมาเบิ่งงัวนะครับ
จ้าจ้ะ
ก็โทรมาได้นะครับผม มาหาแม่วันเพ็ญได้นะครับหรือจะปรึกษาเรื่องวัวนะครับ
จ้า
<laughs> โทรมานะครับพี่น้อง มาเบิงมาเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับมาเบิงการเลี้ยงการดูแลนะครับ
จ้ะ
ก็อยู่ที่ แถวแถวเขื่อนเนาะแม่นะ
จ้ะ
แถวแถวเขื่อนป่าสักนะครับสระบุรีนะครับ ตำบลคำผวนนะครับ
คำพา
คำพาน <laughs> อำเภอคำพานนะเอ้ยตำบลคำพานนะครับพี่น้อง
ตำบลคำพา อำเภอวังม่วง
อำเภอวังม่วงนะครับจังหวัด
สระบุรี
สระบุรีนะครับขออภัยนะครับพี่น้อง
เขื่อนป่าสัก
<laughs> ครับอยู่ติดเขื่อนป่าสักเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับงัว บ้านๆนะครับพี่น้อง เปิดทางโซนใหม่นะครับเทิงทางวังม่วงนะครับสระบุรีนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ